อย่าปล่อยให้เพื่อนเราต้องโดนแดก โอเค ขวาไปทันครับ โอ้โห เอเลนมาช่วยได้ว่ะ เจ้า โอเค ช่วยอามินได้เลยครับ เอเลน
こんなところで
ฉันจะมาตาย
死ねるか。
แบบนี้ไม่ได้
お前が教えてくれたから
นายจะต้องอยู่ต่อไปอามิน
俺は外の世界へ。
ออกไปโลกข้างนอกซะ ยอมเสียสละนะครับ ให้ตัวเองตายแล้วก็ช่วยชีวิตอามินเอาไว้ครับ โอ้โห สุดยอดเลย สรุปเลยเอเลนโดนกินไปแล้วครับ อะไรวะ เอาละครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านเลยเข้าสู่เกม Attack on Titan นะครับ part ที่ 3 แล้ว ตอนนี้นะครับเราได้รับบทเป็นมิคาสะนะครับ เอเลนตอนนี้กำลังจะเป็นยังไงบ้างนะ เธอกำลังห่วงเอเลนอยู่นะครับ ไม่สิ เราจะต้องโฟกัสภารกิจของเราเป็นหลัก ยังไงสักวันหนึ่งเอเลนกับเราก็ต้องได้พบกันอีกครั้ง เป็นห่วงเอเลนมากครับ แต่ว่าก็ยังคงต้องทำภารกิจของตัวเองให้เสร็จก่อนนะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงตัวละครนะครับ บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะเปลี่ยนไปด้วย แต่ว่าพวก Equipment Material นะครับ แล้วก็ Regiment Fund ยังคงแชร์กันนะครับ ทุกตัวละครเลยครับผม เข้าใจรับทราบ ก่อนที่เราจะไปเริ่มภารกิจกันก็เดี๋ยวขอมาอัปเกรดอุปกรณ์ก่อนนะครับ ให้มันแข็งแกร่งมากขึ้น อัพไปเลยครับ อัพดาบก่อน แล้วก็จะมีแก๊สด้วยครับผม อัพไป เพราะว่าตอนนี้ตังค์ผมเยอะนะครับ ตังค์ 4,000 กว่าน่าจะอัพได้หมด Training Gear ขั้นที่ 2 เรียบร้อย โอเค เสร็จแล้วครับ ไปลุยกันต่อเลยครับผม ตอนนี้ทหารราบแนวหลังกำลังต่อสู้บริเวณยอดเขาอยู่ เพราะฉะนั้นภารกิจของเราก็คือปกป้องประชาชนจากเหล่าไททันให้ได้ เข้าใจไหม รับทราบ พวกเรากำลังจะมุ่งหน้าไปต่อแล้วนะไอเคอร์แมน พร้อมหรือยัง พร้อมตั้งนานแล้ว Yes sir ลุยต่อเลยครับ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย abnormal abnormal แปลว่าผิดปกตินะครับ รู้สึกว่าไททันนะครับ ที่ผิดปกติมันจะเคลื่อนไหวนะครับ แบบบ้าๆบอๆด้วยไม่เหมือนกับตัวปกติ เพราะว่าตัวปกติมันจะโฟกัสไปที่การกินนะครับ เหล่ามนุษย์ที่อยู่ใกล้ที่สุด แต่ไอ้พวกที่ผิดปกตินะครับ มันจะเมินแล้วก็ไม่ค่อยสนใจนะครับ มนุษย์ธรรมดาทั่วไป มันทำอะไรแบบเพี้ยนๆนั่นเอง ไปลุยกันเลยครับ ตอนนี้คนก็กำลังอพยพกันอยู่นะครับ เฮ้ยอะไรมาด้านหลังวะเนี่ย แผ่นดินสั่นสะเทือนแล้ว เฮ้ยไททันเฮ้ยท่าวิ่ง <laughs> โอ้ นี่ถ้าอยู่ในเหตุการณ์นี่ฮามากกว่าเนี่ย จะฮาหรือจะกลัวดีวะเนี่ย มาเลยครับจัดการมาเลย
俺たちを無視する。
ให้ตายสิทำไมมันไม่สนใจพวกเราเลยเนี่ย
でも無駄だ。
มันน่าจะผิดปกติอะไรสักอย่าง
精鋭の私たちが追いつけないなんて。
เราจะปล่อยให้มันหนีไปไม่ได้ เฮ้ยใครมาใครมา เฮ้ยมิคาสะมาโอ้โห เตรียมตัว อย่า ตาย เรียบร้อยโอ้โห ตัดเนื้อเยื่อที่คอกระเด็นเลยนะครับ ทีเดียวตายครับผม ชัดเจนมาก เป็นผู้หญิงที่แบบ perfect นะครับไม่ว่าจะเป็นความสวยแล้วก็ความเก่ง สุดยอดจริง
避難完了にはまだ時間がかかるな。
ๆเอาละต่อไปนี้เราจะเล่นมิคาสะต่อนะครับ
巨人から住民を守り抜くぞ。
ประชาชนยังใช้เวลาที่จะอพยพอีกมากพอสมควรเพราะฉะนั้นเราจะต้องถ่วงเวลาไว้ก่อน ลุยเลย ไททันตัวจิ๋วนี่ใช่ไหมมีของด้วยเหรอ เฮ้ยอะไรโอ้โหกำลังจะฟันอะไรเนี่ย defensive target นะครับผม เป็นเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในการต่อสู้เพราะฉะนั้นเราจะปล่อยให้เป้าหมายที่เราต้องป้องกันนะครับโดนทำลายไม่ได้ถ้าโดนทำลายเราจะแพ้นะครับผมเพราะฉะนั้นเวลามีการยิงสัญญาณขอความช่วยเหลือ เราจะต้องไปช่วยนะครับจุดนั้นก่อนเลยโอเค
アッカーマン、住民に近づく巨人を排除しろ。
ได้เลยเดี๋ยวขอจัดการตัวนี้ก่อนจัดไปเอาเฮ้ยโอ้โห อะไรเนี่ย ไททันบางตัวจะมีสภาวะนะครับรู้จักกันในนามไททันที่ผิดปกติ การผิดปกติของมันนะครับมันจะทำอะไรแบบบ้าๆบอๆเพราะฉะนั้น เราจะต้องระวังพวกมันให้ดีครับจะสู้เหมือนเดิมไม่ได้โอเค ฟันหัวไปนี่เนี่ยฟันไปแล้วนี่เห็นไหม ไม่เห็นมีปัญหาต่อเราเลยโอ้โหมีการพูดนู่นพูดนี่ให้เราตกใจอยู่ได้
別の飛行士が接近してきます。
เดี๋ยวดูตัวนี้เดี๋ยวจัดการให้มีของด้วย
に向かっていくぞ。
มาแล้ว ฟันโอ้โหอะไรดีเนี่ย 2-3 รอบแล้วที่ขัดจังหวะเรา อ๋อมิคาสะนะครับเป็นตัวละครที่ยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นในด้านการทักษะการต่อสู้นะครับหรือว่าการเคลื่อนไหว เธอมีความสามารถพิเศษในการ chain การ attack ได้นะครับหรือว่าการโจมตีต่อเนื่องนั่นเองโดยการกดปุ่ม Y นะครับหลังจากที่เราได้โจมตีครั้งแรกไปแล้วแต่ว่า skill นี้นะครับ จะทำการโจมตีแบบเป้าหมายหลายตัวได้แต่ยังไงก็ตามมันไม่สามารถที่จะใช้กับไอ้พวกที่โดนสังหารไปแล้วได้ครับคือตัวที่ตายก็คือใช้ได้ครั้งเดียวนั่นเอง โอเคจัดไป แหมมาโผล่แบบว่าตอนกำลังจะฟันไงมันน่าจะบอกก่อนเราพุ่งไปฟันนะ ลองดูดิท่าใหม่เมื่อกี้คืออะไร นี่อ๋อเป็นการฟัน2ทีแบบนี้ครับโอเคเข้าใจเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอฝึกแป๊บ ได้ท่าใหม่มาครับผม ลองใหม่ลองใหม่ ลองดูใหม่จัดไปโอเคใช้เป็นเลยครับนี่หลายชั้นได้ ได้อยู่ได้อยู่ต้องการ speed ด้วยเหรอ ถ้า speed ไม่พอมันจะไม่แรงนะครับตัดคอไปตัดไปอีกทีนึงเร็วตัดไปตาย ฟันได้ 2-3 จังหวะเลยนะครับเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้นับว่ามันฟันได้ทั้งหมดกี่ที ไปจุดที่เราต้องดูแลก่อน บริเวณรูปอะไรเนี่ยรูปโล่นะครับ ไปต่อเลย ไททันอยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย ทำไมผมหามันไม่เจอแล้ววะเนี่ย หมดแล้วเหรอนี่ไงเจอแล้วตัวเล็ก เดี๋ยวจัดการให้ ฟันคอไปทีเดียวตาย เรียบร้อยครับ ดูเหมือนว่ามันจะมาเพิ่มนะครับผม
さっさと中に入ってくれ。
พี่กำลังมาพี่กำลังมาไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่จัดการให้ มากี่ตัวก็ไม่รอดอะไรอีกเนี่ย side mission จะเป็นเป้าหมายที่เราจะสามารถนะครับ boost มิเตอร์ของเราได้มิเตอร์คือมิเตอร์ท่าไม้ตายนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเวลามันโผล่ขึ้นมาเราจะต้องสนใจมันด้วยครับแล้วก็สละเวลาสักนิดนึงไปทำภารกิจเสริม โอเค ลุยต่อภารกิจเสริมตอนนี้ไม่สนใจ
お願い。
ขอฆ่าเด็กนี่ก่อน
救援要請はしない。
ทีเดียวตาย
了解だ。
ไอ้พวกตัวเล็กๆนี่ก็ยังคงทีเดียวตายอยู่เลยนะครับ ด้านซ้ายมีหนึ่งตัวกำลังมาอยู่รอแป๊บเดี๋ยวขอฆ่าตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปทำ side mission บ้างนะครับ โฟกัสไม่แรงพอแต่ว่าเสร็จเพื่อนเราไม่เป็นไรได้อยู่ ไปจุดสีเขียวเลย เฮ้ย SOS เดี๋ยว ช่วยประชาชนก่อนครับ สัญญาณขอความช่วยเหลือฉุกเฉินมาถึงแล้ว มาแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
さばい
อีกทีหนึ่ง จัดไปกลางคอตายไหมเรียบร้อย ประชาชนส่วนหนึ่งได้รับการช่วยเหลือแล้วนะครับ เข้าเมืองไปเลยเข้าเมืองไปเลยเร็ว โอเคชุดแรกปลอดภัยแล้วนะครับ
この場は
เรียบร้อย
なんとかしのいだな。
ผ่านไปได้ด้วยดี
ミカサアッカーマンか。
ทีนี้ทำอะไรต่อ ไปช่วยด้านนู้นครับซาชากำลังลำบาก
あいつは間違いなく逸材だ。
เราจะไปช่วยซาชาต่อเลย
撤退だ。壁を登るぞ。
เฮ้ยนี่
班長、
รวบรวมแก๊งเพื่อนด้วย
私は前衛の撤退を支援してきます。
ยิ่งคนเยอะยิ่งเจ๋ง ตามมาตามมาตามมา
頼んだ。
ตามพี่มาตามพี่มาโอเค ผมค่อนข้างจะสับสนกับปุ่มนิดนึงปุ่มมันสลับไงกดผิดกดถูกอยู่
私には
ขึ้นบนขึ้นบน
この世界に帰る場所がある。
ไปต่อเลย
エレン、
ซาชารอพี่แป๊บเดียวพี่กำลังมา
あなたがいれば私は何でもできる。
เดี๋ยวผมจะไล่กวาดภารกิจเสริมให้หมดเลยนะครับเราจะได้เพิ่มแรงได้ด้วย มาแล้วกำลังจะถึงแล้วอีกนิดเดียว
狙う。
จัดการให้ฟันคอก่อนเลย สองต่อตัวเล็กนี่ต่อเลย บูทไปจัดการมันโอเค เรียบร้อยครับ หมดยังเรียบร้อยเคลียร์ ไปต่อเลยครับ ด้านนู้นมีสีแดงโผล่ขึ้นมานะครับ น่าจะเป็นภารกิจหลัก ซาชาบอกว่าเธอติดหนี้ชีวิตเราครับที่เรามาช่วยในครั้งนี้ไม่เป็นไรสบายๆถ้าเป็นผู้หญิงนี่ขอให้บอกช่วยทุกคน
怪我はない。ならすぐに動く。
ถ้าเป็นผู้ชายนี่ปล่อยตายอย่างเดียว ลุยกันยาวๆเลยครับ มาแล้วอีกนิดเดียวจะถึงแล้วบูสตอแก๊สจะหมดแล้วเนี่ย วิ่งไปด้านขวาต่อเฮ้ยอะไรเนี่ย เป็นภารกิจ cutscene นี่ครับ
やっと撤退命令が出たっての
คำสั่งของเราตอนนี้
に、ガス切れで壁を登れねえ。
ได้รับให้หนีแล้วครับคือมีคำสั่งให้หนี
だったらぶちかわすか。あそこに群がる巨人をやるしかねえだろ。
เอาละยังไงก็แล้วแต่เราจะต้องฆ่าพวกไททันที่อยู่ตรงนั้นให้ได้
本部なら
ไททันไปอยู่ตรงนั้นเลยครับ
ガスを補給できる。
เราสามารถที่จะเติมแก๊สได้นี่
ただ逃げ回って残り少ないガスを使い果たせば
ถึงแม้ว่าตอนนี้เราอาจจะแย่
本当に終わりだぞ。
แต่ถ้าเรามีแก๊สเราก็สู้พวกมันได้
俺たち訓練兵の誰にそんな決死作戦の指揮が取れる。
แล้วใครล่ะ ทุกเราก็เป็นทหารฝึกใหม่ทั้งนั้นนี่ใครจะทำแบบนั้นได้ คือมันไม่มีคนที่แบบว่ามีฝีมืออยู่ในกลุ่มนี้นะครับ มิกาสะมาหาอามินพอดีเลย
アルミン、
อามิน
大丈夫なの？
เป็นยังไงบ้างเหรอ
エレンはどこ？
เอเลนไปไหนอะ
訓練兵34班の5名は壮絶な戦死を遂げました。
สมาชิก 5 คนในหน่วย34ตายแบบฮีโร่ คือเสียสละชีวิตเนี่ยครับตายไปหมดแล้วโดนกิน
エレンは僕の身代わりに。
เอเลนตายแทนฉัน
アルミン。
อามินฟังนะ
今は感傷的になっている場合じゃない。
เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะมัวเศร้าส้อยอยู่
私は強い。
ฉันเข้มแข็ง
すごく強い。
แข็งแกร่งยิ่งกว่าใคร
ので、私なら一人でも
เพราะฉะนั้น
あそこの巨人どもを蹴散らせる。
แค่ฉันเพียงคนเดียวก็สามารถโค่นพวกมันได้แล้ว
あなたたちは腕が立たないばかりか、
พวกนาย
臆病で腰抜けだ。
มันอ่อนแอแล้วก็ขี้ขาด
ここで指をくわえたりしてればいい。
นายจะต้องดูดนิ้วเหมือนพวกเด็กๆและดูในสิ่งที่ฉันทำ
くわえてみてろ。
โอ้ชัดเจนว่ะ โคตรเท่เลย
あれで葉っぱかけたつもりでいやがる。
เอาละทีนี้ แผนการทั้งหมดเราจะต้องโค่นพวกมันให้ได้
俺たちは仲間に一人で戦わせろと学んだ。
พวกเราฟังนะ เราจะให้เธอสู้คนเดียวไม่ได้ ไปลุยกัน รวมกันเราอยู่สามัคคีคือพลัง กลัวมากไปลุยกันต่อครับโอ้โห จิตใจนักสู้แล้ว ทีนี้ได้ลุยกันแบบว่ายาวๆแน่นอน รู้สึกว่าไททันจะโผล่มาเต็มเลยครับรอบนี้ ยิ่งโผล่มาเยอะเท่าไหร่ยิ่งตายเยอะเท่านั้น เป้าหมายนะครับบริเวณสถานที่ที่เราจะต้องป้องกันนะครับจะปรากฏขึ้นในระหว่างการต่อสู้ มันจะมีเกจนะครับความทนทานด้วยเวลามันหมดเราก็จะแพ้นะครับเกมจะจบเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำอะไรให้ไวที่สุดนะครับในการป้องกันนะครับสถานที่ได้โอเค
全員で本部を目指せ。
ไปต่อเลย
死んでたまるか。
รู้สึกว่ามันจะมากันเยอะขึ้นเลยนะเนี่ยแก๊สหมดเดี๋ยวเติมแก๊สแป๊บนึง ไม่รีบไม่รีบ เติมแก๊สแล้วก็เปลี่ยนดาบก่อนนะครับ
俺たちも続こう。
โอเค เปลี่ยนดาบด้วย
これじゃ
เฮ้ยตัวเล็กมาแล้วเดี๋ยวรอแป๊บเปลี่ยนดาบอยู่เปลี่ยนดาบอยู่
近くにいる仲間を集めよう。
เดี๋ยวจัดการให้ เล่นของสูงเหรอน้อง
生きられる。
กระจุยไป ลุยต่อเลย เป็นตัวเล็กหัดใจใหญ่ต้องตายไวอย่างนี้แหละเฮ้ยโอ้โหมันขึ้นมาอยู่ด้านบนเลยเหรอเนี่ย จะฟันหัวไม่โดนครับมันหล่นลงไปก่อน
味方が苦戦している。
เอาใหม่เอาใหม่
行かないと。
จัดการแขนก่อนแล้วกัน
私も行きます。
มาแล้วตัดแขนไป
頑張りますよ。
ฟันซ้ำ
なるべく多くの兵士に呼びかけて
วนมาอีกรอบนึง ตัดเข้าไปไม่เข้ารอบที่สองไม่เข้า
本部に向かうよう伝えろ。
เดี๋ยวจัดการในตัวเล็กนี้ก่อนครับ มีตัวมาช่วยมันใช่ไหมเดี๋ยวพี่จัดการให้ เอาขาขวาก่อนเลย ตัดขาไป คอมโบ2ชั้น อีกสักที ขาดไหมไม่ขาด เอาแขนก่อนแล้วกันถ้างั้นเอาแขนได้อยู่ แขนนี้ต่อเลยครับเฮ้ยมันมาเพิ่มเดี๋ยวไอ้ตัวนี้พยายามที่จะกินเราครับ
まだだ。
โดนไปหนึ่งทีเลยครับผมอยู่ดีๆก็โผล่มาด้านหลังเนี่ย หลบก่อนดีกว่ามั้งเฮ้ยให้เพื่อนเราใช้ท่าไม่ตายได้นี่โอเคมีท่าไม่ตายอยู่เกรดเราเต็มแล้วครับ เอาละพวกเราจัดการมัน
使わなければ勝てない。
ยิงเลย ส่งสัญญาณความช่วยเหลือจัดการไป
蹴散らして。
แก๊งเราน้อยไปหน่อยเนี่ย จริงๆแล้วเราจำเป็นที่จะต้องรวบรวมแก๊งให้มากขึ้นนะครับ พุ่งไปพุ่งไปฟันมัน ผมว่าฆ่าเด็กตัวเล็กนี้ก่อนดีกว่ามั้ง มันขัดขวางการคอมโบของผมนะครับจัดไปมั่วตัวไปเลย ไอเด็กเว้นเตรียมตัวตายตายไหมน่าจะตายอยู่ครับ หมดยางเกลี้ยงแล้วตรงนี้เกลี้ยงแล้วครับ ไปต่อฝั่งนู้นเลย ทีเดียวเราเสียเลือดเลยครับ เล่นมาหลาย part แล้วไม่เสียเลือดมี part นี้เสียเลือดครับผมจัดไปพุ่งไปฟันอีกรอบนึงโอเค ขาต่อ ตัดแม่งให้ทุกส่วนเลย ยังไม่ตายเหรอเนี่ย ยังเหนียวอยู่เหรอ ช่วงคอฟันคอต่อตายไหมตายโอเคกว่าจะตายก็หลายทีนะครับตัดขาไปฟันซ้ำรู้สึกว่าเราจะคอมโบได้ประมาณ
助けないと。
2-3 ทีนะครับนี่อีกหนึ่งที2ทีกระจุยไป ยังไม่ตายเลยเหรอไอตัวนี้เหนียวเฮ้ยอะไรเนี่ยมีตัวใหม่เข้ามานะครับ พุงโยมาเลย โอ้โห มาดูกันว่ามันจะทำอะไรนะครับ หน้าตาแบบเพี้ยนเพี้ยนไงไม่รู้ หันหน้ามามองอีก <laughs> ยิ้มให้ด้วยเหรอโอ้โหจัดไปมาต่อเนื่องเลยครับ อย่าให้เสียจังหวะ ถึงจะมี cutscene เราก็ต้องต่อเนื่องกระจุยไป เรียบร้อย ไปช่วยภารกิจ side mission บ้างดีกว่าครับ
本部の中に飛び込めるかも。
เก็บสกอร์เพิ่ม มาแล้วมาแล้วรอแป๊บ
数が多すぎる。
กำลังมากำลังมา
いくら味方でも無茶だよ。
จัดการไอเด็กนี้ก่อนตาย ทีเดียวดับ หมดหรือยังหมดหรือยังยังไม่หมดอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง กำลังมากำลังมารอแป๊บ โอเคเข้าคอเลยนะครับจัดไปช่วงคอเลย
生きられるのは
ไม่ต้องเสียเวลากันอยู่ ยังไม่หมดนะครับผม
このままじゃも
ยังไม่หมดใช่ไหมเดี๋ยวจัดการให้ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันตัวนี้อยู่ใกล้
う。狙う。
มาแล้วมาแล้ว ฟันไปนี่ตายไหมไม่ตายเหรอ ซ้ำที่คอหูยดาบพัง
生きられるのは勝者だ。
ดาบพังครับ เปลี่ยนดาบก่อน ดาบมีหลายอันอยู่ไม่เป็นไร เหลืออีกประมาณ2ตัวที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ไปช่วยซาชาก่อน โอ้โหมาเยอะแล้วมันจริงๆ ซาชาพี่มาแล้วน้อง ไอเด็กนี่ก่อนเลยอะไรอีกเนี่ยเฮ้ย ความสามารถของไททันนะครับแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันครับผม ตัวที่ผอมจะเคลื่อนไหวไวแล้วก็ ไม่สามารถที่จะโจมตีมันจากด้านหน้าได้เพราะว่ามันพยายามที่จะหมุนหน้าเข้าหาเรานะครับ ให้เราเรียนรู้วิธีการต่อสู้ให้ดี ส่วนตะขอเกี่ยวก็จะมีความทนทานด้วยเวลามันสั่นหรือว่า มันผิดปกติมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับกำลังจะขาดครับผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องฆ่ามันก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้หรือไม่ก็ หยุดยิงแล้วก็ค่อยยิงใหม่ โอเคได้เข้าใจเสียจังหวะเลยจะฆ่าตัวเมื่อกี้ทำไปทำมาผิดสูตรไปหมดเลยครับ เอาใหม่เอาใหม่แก้ตัวใหม่ แก้ตัวใหม่กระจุยไปเฮ้ยตัวนี้มาตัวนี้ต้องเจอท่าไม่ตายท่าไม่ตายมีอยู่
戦わなければ勝てない。
เอาละพวกเราเตรียมพร้อม ลุยเลยถล่มมันนั่นแหละดีมาก ตัดขามันตัดขามันก่อนฟันไปรัวๆแบบคอมโบ มาแล้วตัดคอตายไหมไม่ตายอุ้ยเหนียว ตัวเล็กต่อเลย ตัวเล็กตายยังเกลี้ยงแล้วครับโอเคอยู่ มาช่วย side mission ด้านขวาล่างนี้ก่อน กำลังมากำลังมารอแป๊บจะถึงแล้ว
サバイ
เห็นแล้วหนึ่งตัว รอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียว โอ้วิ่งไวมากครับจัดไปดิจัดไปดิเฮ้ยอะไรวะอยู่ดีๆตะขอก็หลุด เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ได้ตัดขาก่อน ขามีของนี่ว่าเอาของที่ขาก่อนมั้ง ไอตัวนี้พยายามที่จะหันหน้ามามองเราครับ นี่แหละที่เขาบอก ชาร์จไป ฟันไม่เข้าด้วยเฮ้ย
早く行かないと
เสียเลือดเลยว่ะ
手遅れに。
รู้สึกว่าจอยผมจะมีปัญหาในการปรับเป้านิดนึงเมื่อกี้ครับ ก็เลยฟันมันไม่ได้นี่รอบนี้จังๆเรียบร้อย ใครที่ต้องการความช่วยเหลือรอแป๊บหนึ่ง กำลังไปอยู่
本部奪還のため仲間が戦っています。
ยังไงก็ต้องได้แรงเอสเว้ย
加勢してください。
จะได้หรือเปล่าไม่รู้เธอไปก่อนอาจจะไม่ได้ก็ได้เพราะว่าแรงเอสช่วงหลังๆนี่รู้สึกว่าจะยากหน่อยครับพุ่งไปพุ่งไป มาแล้ว บูทแล้วก็ฟันคอตาย
しない。
เติมแก๊สแป๊บนึง เติมแก๊สก่อนครับ มีความช่วยเหลือสีม่วงด้านนู้นด้วยนี่หว่าไอตัวนั้นจะตายเลยนี่เฮ้ย ไอตัวที่เก่าๆชอบทะเลาะกับพระเอกจะตายนะครับ กำลังมาช่วยอยู่ ไม่ได้เราจะปล่อยให้ใครตายไม่ได้ครับทุกตัวต้องรอด ตราบใดที่ผมเล่นทุกตัวต้องรอดพี่มาแล้วน้องพี่มาแล้วรอแป๊บเดียว ไอเด็กนี่ก่อนเลยจัดการมันตาย
生きられるのは
โอเค ไปต่อเลย
もう終わりだ。
กำลังมากำลังมาเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ ไททันอยู่ด้านบนนะครับ อยู่หลังบ้านหลังนี้
蹴散らして。
เจอแล้วโอเคเจอมาแล้วครับวิ่งโคตรไวเลยครับผมวิ่งไวมาก มุดเข้าไปฟันต้องเข้าด้านหลังแล้ว เข้าด้านหลังก่อน โอ้โหมันมองหน้าอย่างเดียวเลยว่ะเข้าด้านหลังไม่ได้ตัดแขนก่อนแล้วกันไหมตัดขาดีกว่าจะได้ไม่ต้องหมุนอยู่ ยังหมุนได้อยู่ไหมยังหมุนได้อยู่ก็ต้องเอาอีกทีนี้ตาพอโอ้โหฟันคอไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ มาใหม่รอบนี้ชัวร์ๆเรียบร้อย ยังไม่หมดยังมีอยู่ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่ต้องฟันคอเรียบร้อย ตัวใหญ่ก็ไม่รอดเว้ยเกลี้ยงหมด รู้สึกว่าจะยังเหลืออีกประมาณ1ตัวนะครับตัวใหญ่ๆเลย มาแล้วมาแล้วอีกนิดเดียวกำลังจะถึง
かっさばい
เจอแล้วครับ ชาร์จเข้าคอเลยเข้าคอเลยรอบนี้จัดไปจังๆทีเดียวตาย เหลือ side mission อีก2จุด ต้องทำให้หมดครับผม
おい、手を貸してくれ。
ไอจีนอีกแล้วเหรอ
本部を奪還するんだ。
ไอจีนทำไมฝีมือมันอ่อนขนาดนี้วะเนี่ย
やってみるか。
อ่อนเหลือเกิน
みんな行こうぜ。
ไปช่วยมันก่อนครับ มี2จุดเลยเอาจุดด้านซ้ายนี่ก่อนแล้วกัน ไอหัวโล้นนี่ก็ดูเหมือนว่ากำลังแย่เช่นกันนะครับ
良くない状況。
รอแป๊บหนึ่ง นี่แสดงว่าเราคนเดียวเลยนะเนี่ยที่ต้องช่วยพวกมันครับ เกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยเฮ้ย พังไปแล้วนะครับ1สถานที่ครับผมโอ้โห ช่วยไม่ทันหรือยังไงเอ่ยพังไปแล้วครับ1จุด
もう長くは持たないぞ。
ไม่เป็นไร อะไรจะพังก็แล้วแต่เราก็ต้องสู้ต่อครับ เรามีกำลังใจ ตัดขาก่อนเลยตัดขาก่อนเล็งขาดันไปวิ่งที่ช่วงหัวเฉยเลยเมื่อกี้ครับ เอาใหม่ เอาใหม่ combo เลย combo เลยอีกหนึ่งทีจัดไปรัวๆทุกคอต่อปูดแล้วก็ฟันตายตัวนี้ต่อเรียบร้อยครับ ฆ่า2ตัวภายในพริบตา หมดหรือยังตายไหมตายแล้วนี่หว่า ขึ้นด้านนู้นต่อเลยครับ เดี๋ยวต้องพัก ซ่อมดาบแป๊บหนึ่งเปลี่ยนดาบใหม่ เปลี่ยนดาบก่อน โอเคเปลี่ยนแก๊ส เรียบร้อยครับ ไอตัวนี้ผมว่าเราใช้ท่าไม้ตายกันเลยดีกว่าครับผม ด้านหน้าเนี่ยจัดไปพวกเรา
なければ勝てない。
เตรียมพร้อม ถล่มมันเลย ฆ่ามันฆ่ามัน จัดไปจัดไป เดี๋ยวพี่ตัดขามันให้มาแล้วมาแล้วรอแป๊บหนึ่ง
さばいて。
ตัดคอเลยดีกว่ามั้งไม่ต้องเสียเวลาอยู่นี่เรียบร้อย เดี๋ยวช่วยตัวอื่นไม่ทันนะครับจำเป็นที่จะต้องตัดคอเพราะว่าตอนนี้ฐานที่เราต้องป้องกันเหลือครึ่งหนึ่งแล้วครับ
蹴散らして。
มาด้านนี้ต่อเลย เข้าคอพอดีเลยนี่ ต่อเนื่องต่อเนื่อง2ชั้นอีกหนึ่งที่อีกหนึ่งที่ไอตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวหลักนี่หว่ากระจุยไป หมดอย่างเนี้ยเกลี้ยงนะครับ
様の恐ろしさ
โอเคในที่สุดเราก็ชนะความกลัวมาได้
見せてやるぜ。
怖くないぞ。
เราจะไม่กลัวไททันอีกต่อไปโอ้โหแน่นอนมันต้องแบบนี้สิ ภารกิจจบแล้วเหรอ
すげえなミカサは。どうやったらあんなに早く動けるんだ。
มิคิสะเธอนี่สุดยอดจริงๆนะ ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะสู้แบบเธอได้ ถ้าอยากจะเก่งก็ต้องขยันฝึกซ้อมฝีมือหน่อย
いつもみたいに冷静じゃない。このままじゃいずれ。
มิคาสะตอนนี้มีอาการแปลกๆนะครับ เฮ้ยมิคาสะเป็นอะไรวะเฮ้ยหล่นมิคาสะ มิคาสะอยู่ดีๆก็หล่นลงมาครับ
この世界は残酷だ。
โลกนี้มันช่างโหดร้ายยิ่งนัก เฮ้ยไททันมาแล้วมิคาสะ ทำไมมิคาสะถึงเก็บดาบวะเนี่ย
そしてとても美しい。
แล้วก็สวยงามมากๆ มีไททันหน้าตาแปลกๆเท่ๆโผล่มาเลยครับผม
いい人生だ。
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคือใคร เฮ้ยพระเอกนี่หว่า เอเลนยังไม่ตายครับ สู้สิ เอเลนตะโกนบอกให้มิคาสะสู้ครับ สู้มันสู้มัน
ごめんなさい、エレン。
ฉันขอโทษเอเลน
私はもう諦めない。
ฉันช่วยตัวเองไม่ได้เลย
死んでしまったらもう、
ฉันต้องมาตายอยู่ที่นี่
あなたのことを思い出すことさえできない。
ความทรงจำที่ฉันต้องมีต่อเธอ
うわ
มันคงจะหายไปด้วย อ๋อเฮ้ย ทิมแม่งเลย ทิมเลย เรียบร้อย ทิมหน้าไปหนึ่งที หน้าหงายเงิบเลยครับ ล่วงไป <laughs> โอ้โห โคตรแท้ เจ๋ง สรุปเลย เอเลนมันอยู่ในไททันตัวนี้ครับ สุดยอดมาก กระทืบซ้ำ เป็นไง ฮะ
巨人が
ไททันตัวนั้นมัน
巨人を殺してる。
ฆ่าไททันด้วยกันเองเหรอ
ただひたすら困惑した。
ไททันนี่แปลว่ายักษ์นะครับ แต่ผมจะเรียกว่าไททันก็แล้วกัน
巨人が巨人を殺すなんて聞いたことがない。
เราไม่เคยเห็นไททันตัวไหนที่ฆ่าพวกเดียวกันมาก่อนเลย
かすかに高揚した。
มันแปลกมาก สุดยอดมาก สรุปเลยเอเลนไม่ตายครับ
その光景は人類の怒りが体現されたように見えたから。
ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นความโกรธของมนุษย์เลยนะเนี่ย เรียบร้อยครับ จบไปอีกหนึ่งภารกิจ รอบนี้ผมไม่ได้ rank S เลยนะครับ ภารกิจเราทำไม complete แค่ 5 อันเองเนี่ย ได้แค่เกรด A ครับผม แสดงว่าเราจะต้องทำ side mission ให้มากที่สุดนะครับ ก่อนที่เราจะจบภารกิจหลัก ใครอยากได้เกรด S ก็ต้องรอหน่อยครับ รอภารกิจเสริม โอเค เลเวล Regiment Skill เป็น 7 ตัวละครเพิ่มเป็นเลเวล 2 ครับ จบภารกิจมาได้แล้วก็ได้รู้นะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับเอเลนแล้วว่าเขายังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ควบคุมไททันได้ด้วย โอ้โห ชัดเจนมากมายครับ โอเคครับผม งั้นเอาเป็นว่ายังไงใน part นี้เราจะจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ